อันนี้เป็นข้าวเหนียวตือฮวนนะคะ จะมีทุกวันพุธค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนเช้าสามารถโทรมาสั่งจองกันได้นะคะ มีไม่เยอะนะ
สั่งสั่งตั้งแต่กี่โมงจองได้ตั้งแต่กี่โมง
ก็คือร้านเปิด8โมงค่ะ โทรมาได้เลย
โอเค ขอบคุณค่ะเบอร์อะไรคะ
ค่ะยินดีค่ะ เบอร์ร้านจะเป็นเบอร์นี้นะคะ 0909 ค่ะ 828962 ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าไปร้านกี่โมงนะคะ
เปิดร้าน8โมงค่ะ
สงกรานต์นี้หยุดเนาะเปิดทีเมื่อไหร่
หยุดค่ะ เปิดวันที่ 21 ค่ะ
ค่ะ มีกระเพาะ
ลูกโต๊ะไหนโต๊ะค่ะไอ้ยโต๊ะโต๊ะของโต๊ะของ
ของยังขึ้นตู้ไม่หมดเลย
เออข้าวเหนียวหมดแล้วนะคะ
ข้าวเหนียวหมดแล้วค่ะวันนี้เอาลูกค้าใส่น้ำส้มไปด้วยเลย
ค่ะขอน้ำส้มหน่อย ดีนะ จ้า
ขอบคุณนะคะ
จ้า
ไม่ลงน้ำส้มนะไม่ลงน้ำส้ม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 